มา Quick Update นะคะ พอดีช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปยาวเลย ก็เลยรู้สึกแบบ มันก็ต้องลงเลยแก แต่มันก็แบบขี้เกียจตัด เออ มันเป็นคำนี้เลย ขี้เกียจตัดคลิป <laughs> ขอโทษนะทุกคน คือฉันก็ไม่รู้มีใครแบบว่า เออ รอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือช่องเนี้ยเราทำแบบออร์แกนิกมากเลยนะ หมายถึงว่าเวลาที่เราอยากเมาส์อยากแชร์เรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ถึงจะค่อยมาเมาส์นะคะ ซึ่งอารมณ์การเมาส์อะทุกคนมันต้องมี เพราะฉะนั้นเวลาที่ฉันเจอช่วงยากๆของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็จะไม่มีอารมณ์เมาส์ ไม่มีอารมณ์ที่จะมาแบบ สวัสดีค่ะทุกคนอย่างงี้อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นคลิปที่แบบว่า เออ บอกว่าใช้อะไรอะไรอย่างเงี้ย ได้ของอะไรมาใหม่บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำได้แหละ เออ แต่ว่ามันก็จะมีบางช่วงที่มันไม่ได้มีอะไรใหม่นึกออกปะ เออ หรือแบบของเก่ายังไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ยก็เคยลงไปแล้วใช่ไหม เนี่ยหลอดแรกยังใช้ไม่หมดเลยอะ แต่พอเป็นคลิปยาวมันก็ต้องตัด ซึ่งแบบเป็นคนพูดจาวกวนประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ที่ทุกคนเห็นว่ามัน โฟลว์ มันใดๆอะไรเงี้ย ก็คือ edit ช่วย ซึ่งใคร edit ฉัน edit เองอะไรเงี้ย แล้วก็ด้วยความที่มันเป็นออร์แกนิกเนาะ ต้องมีอารมณ์เล่าเนาะ เวลาที่เจอเรื่องยากๆของชีวิตอะไรเงี้ย มันก็จะรู้สึกแบบว่า ไม่ได้อยากมาเล่า ไม่ได้อยากมาแบบ ฟีลมันไม่ได้อะไรเงี้ย เออ มันต้องมีฟีลแบบ เฮ้ย ทุกคนวันนี้อยากเล่านี้จังเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยอยากจะ ว่าไงดีอะ ขอโทษเหรอ แต่ฉันก็ไม่ได้ว่า ฉันก็ไม่ได้ว่าฉันผิดอะนะ เพราะว่าเราก็เริ่มจากออร์แกนิกอย่างเงี้ยนะ แต่ก็ <laughs> แล้วจะเล่าทำไม เออ จะบอกว่าขอโทษเหรอ ก็ อืม ก็ใช่ ถ้าใครรออยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่ว่านั่นแหละ คือถ้าฟีลมันไม่ได้อะ ฉันก็ไม่อยากที่จะมานั่ง fake นึกออกไหม เพราะว่า คือฉันไม่ได้แบบมาทำตรงนี้เพื่อรายได้ ถ้ามันจะเกิดรายได้มันก็ดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า main หลัก main หลักที่เราตั้งช่องมาก็คือ ฉันแค่อยากจะมาแชร์สิ่งต่างๆที่ฉันไม่รู้จะแชร์กับใคร ฉันก็แบบว่า อ่ะ งั้นพุทออนไลน์ไปเลยเผื่อแบบใครจะแบบว่า เออ สนใจในเรื่องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะงั้นมันก็เลยแบบว่า ออร์แกนิก ออร์แกนิก อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ถามว่าช่วงนี้ทำอะไรอยู่ ช่วงนี้ก็ <sighs> พยายามหา balance ให้ตัวเอง หมายถึงว่า คืองานฉันน่ะมันจะเป็นแบบว่า ถ้ายุ่งก็ยุ่งมาก ยุ่งแบบว่า โอ้ ตายแล้ว ยุ่งอะไรขนาดนี้อะ เวลาทำไมมันผ่านไปเร็วจังเลย อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่เวลาที่ว่าง เวลาที่ว่างก็คือ โอ้ my god คือ คือมันจะเคว้งเคว้งอะ มันจะงงงกับชีวิตแบบ เอ๊ะ อาทิตย์ที่แล้วฉันยังแบบแทบจะไม่มีเวลากระดิกตัวไปไหนเลย ทำไมอาทิตย์นี้มันว่างจังวะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยแบบว่ามันจะเป็นสวิงอะ ต้องสวิงพวกเนี้ยมันก็ต้องใช้เวลาในการแบบว่า adjust ตัวเองแบบว่า เออ เราอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน เราอยากจะแบบอะไร อะไรอย่างเงี้ย ถ้าช่วงทำงานก็คือไม่มีไลฟ์สไตล์ แต่ว่าถ้าช่วงที่แบบว่างงานก็คือแบบ <sighs> ยังไงนะ ชีวิตมันต้องยังไงต่อนะอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยเป็นช่วงแบบหา balance ก็ได้ balance กลับมาค่อนข้างเยอะแล้วแหละนะคะ แล้วก็ตั้งแต่เกิดแผ่นดินไหว คือก่อนแผ่นดินไหวแล้ว ฉันเริ่มออกกำลังกายใช่ไหม แล้วเป็นการออกกำลังกายทุกวัน เพื่อที่จะแบบว่า เออ move my body a bit นิดๆอะไรอย่างเงี้ย สิบ นาที สิบ นาทีว่าไป แล้วแต่วันว่าเราว่างแค่ไหน หรือเราฟีลมาแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เออ อันเนี้ยมันเริ่มมาตั้งแต่ก่อนแผ่นดินไหวแล้ว ซึ่งตอนแผ่นดินไหวด้วยความที่ฉันอยู่คอนโดเนาะ ฉันน่ะก็ <laughs> โชคดีมากที่เราอะออกกำลังกายมาก่อนอันนั้นแบบฟิตมากขึ้นกว่าแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่แผ่นดินไหวอะคือฉันรีบแบบคว้าแมวฉันเอาใส่กระเป๋า แล้วก็ยกแล้วก็หิ้วลงไปประมาณสิบกว่าชั้น แล้วก็พอวางน้องแมวไว้ฝากไว้กับคนข้างล่างปุ๊บ ฉันวิ่งกลับขึ้นมาเพื่อหาพ่อ <laughs> เพราะพ่อฉันอะนางตัวใหญ่ แล้วนางก็อายุเยอะแล้วใช่ไหม แล้วนางก็แบบว่าต้องค่อยๆลงอะไรอย่างเงี้ย คือแผ่นดินไหวมันแบบจบไปแบบนานมากแล้วเหมือนกันอะ นางยังไม่ออกมาเลยนึกออกปะ ฉันก็แบบรีบวิ่งขึ้นไปเพื่อจะไปพยุงนางกลับลงมาอะไรเงี้ย เหนื่อยมาก แล้วก็พอรอไปสักแป๊บหนึ่งอะ ประมาณสักแบบครึ่งชั่วโมง น่าจะเป็นชั่วโมงละมั้ง เออ ฉันก็แบบว่า เออ ต้องขึ้นมาเอาของไหม แบบพวกแล็ปท็อป พวกอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็รีบปีนขึ้นมาใช้การปีน ซึ่งช่วงนั้นน่ะ คอนโดฉันก็คือให้ใช้ลิฟต์แล้ว <laughs> ยังไม่ได้เช็คไม่ได้อะไรนะ แต่คือเขาใช้ลิฟต์กันแล้ว เออ ฉันก็แบบว่า เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ปีนขึ้นกลับขึ้นมาบนห้อง แล้วก็มาเอาของ ก็แอบคิดว่าแบบเหมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์เหมือนกันนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ระหว่างทางที่ขึ้นมาก็สังเกตว่า เออ คอนโดเรามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้มี crack หรือรอยแตกหรืออะไรที่มันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฝ้าก็ไม่ได้ถล่มพื้นก็ไม่ได้เป็นไร แล้วพอฉันวิ่งมาที่บ้านใช่ไหม ในบ้านฉันก็คือทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ อาจจะมีแบบรอยสีที่มันร่วงลงมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็แบบแค่นั้นน่ะ เออ ไม่ได้มีรอย crack รอยผนังฉีกอะไรแบบบ้านเขา คือ interior ในบ้านก็สำคัญแบบว่าคนที่มาทำ interior ให้บ้านเราอะไรเงี้ย อย่างบ้านหลังเนี้ยก็คือเป็นญาติกันใช่ไหม แล้วแบบปกติเขาจะทำให้พวกโรงแรมอะไรอย่างเงี้ย พอดีได้โควต้าญาติ เขาก็เลยมาทำให้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว จะยี่สิบปีแล้วมั้ง เออ นั่นแหละ ณ วันนั้นก็รู้สึกว่า เออ ตึกเรามันก็ดีเนาะ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่า คือมันเป็นตึกที่เสาตอม่อมันใหญ่มาก แล้วเจ้าของที่เป็นคนสร้างคอนโดเนี้ย เขาอยู่ชั้นบนสุด เขาอยู่บนเพนท์เฮาส์ ซึ่งฉันเคยเข้าไปบนเพนท์เฮาส์เขา เพราะว่าตอนนั้นเขาจะขาย แล้วฉันก็แบบเข้าไปถ่ายลงถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แบบว่าเผื่อฉันจะหาคนไปซงไปซื้อได้อะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะทุกคน ถ้าใครอยากแบบ เออ อยากอยู่เพนท์เฮาส์จังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ติดต่อมา คอมเมนต์ได้ <laughs> Anyways ก็เคยขึ้นไปแล้วแบบทุกอย่างมันคือแบบ quality man made แบบว่า พื้นไม้ บันไดไม้สักอย่างหรูอะไรพวกเนี้ยคือมันแบบนึกออกปะคือมันทำแบบโคตรดีอะซึ่งพอเห็นแบบนั้นใช่ไหมเจ้าของอยู่บนสุด เขาก็ต้องทำให้มันดี ซึ่งตึกเนี้ยมัน สามสิบ กว่าปีแล้วน่าจะก่อนฉันเกิดอีกอะก็เลยคิดว่า เออ ค่อนข้างไว้ใจแล้วก็พวกตอม่อพวกอะไรเงี้ยเสามันใหญ่มากใช่ไหม ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เออ มันก็โอเคนะอะไรเงี้ย แต่ก็มีบางห้องที่เขาแบบว่าได้รับผลกระทบเยอะอะนะ แต่ฉันคิดว่าฉันอะโชคดีเพราะว่ามันอยู่ริมสุดเนาะ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงที่มัน shake หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ anyways ก็รู้สึกว่าค่อนข้างมั่นใจกับตึกเราค่อนข้างมาก แต่ว่าณวันนั้นก็คือยังไง ก็คือเขาบอกว่าจะมี after shock ทั้งบ้านก็เลยขนกันขึ้นรถ แล้วก็ไปอยู่บนถนน <laughs> แบบ เอ้ย อยู่บนถนนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ก็มีไปจอดรถตรงสถานปฏิบัติธรรมเพื่อเข้าห้องน้ำแล้วก็รอดูว่า เอ๊ะ สถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งก็จอดเป็นชั่วโมงนะแก แล้วก็แบบว่า เออ รอดูนู่นนั่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พอมันเริ่มสงบแล้วก็มากินข้าวแล้วก็กลับบ้าน กลับบ้านก็ยังมีความแบบ มันเหมือนเป็น after shock ในแบบจิตใจเราเหมือนกันเนาะ เพราะว่า หลังจากนั้นประมาณหนึ่งอาทิตย์อะ มีฟีลแบบจะอุ้มแมววิ่งตลอดเวลาอะไรเงี้ย แบบว่า เฮ้ย มัน มันมาหรือเปล่าวะ มันใช่ไหมนะ มันอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบจะอุ้มแมวหนีตลอดเวลา ซึ่งทุกคนเป็น ฉันก็คิดว่า เออ มันก็น่าจะแบบปกติแหละ เป็น reaction ปกติ เพราะเราไม่เคยเจอเนาะ แต่ก็รู้สึกว่าในครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นแล้วสามารถ react ได้เร็วขนาดนี้ ก็ถือว่าชื่นชมตัวเองที่แบบว่า เฮ้ย เรา reaction ได้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่วันนั้นอะ ฉันก็ให้ความสำคัญกับ mobility ของร่างกายมาก เพราะว่าพอเวลาเกิดเหตุที่มันต้องใช้สติเร็วๆ หรือต้องแบบใช้ร่างกายให้แบบว่า นึกออกใช่ไหม อุ้มกระเป๋าแมวอะไรอย่างเงี้ย คือความแข็งแรงมันต้องมีอะ นึกออกเปล่า หรือแบบวิ่งไปพยุงพ่อมาอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีความแข็งแรงในร่างกายมากๆอะ เออ หลังจากนั้นฉันก็ ก็ออกกำลังกาย <laughs> แบบว่ามากขึ้น คือก็ไม่ได้มากขึ้นหรอก แต่ว่าพยายามทำทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะแบบไม่ว่าจะเกิดเหตุอะไรก็ตามเนาะ บางทีมันฉุกเฉินมันอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถขยับร่างกายได้อย่างแบบคล่องแคล่ว เออ เราไม่มีแบบมา โอ๊ย ปวดหลัง โอ๊ย ปวดแขน โอ๊ย ปวดขา โอ๊ย ปวดเข่า อะไรอย่างเงี้ย เออ ฉันคิดว่าอันเนี้ยคือสำคัญมาก แล้วก็ใครที่เข้ามาดูอะ บางทีอะไปคิดว่าแบบ อุ๊ย เนี่ยเดี๋ยวปีหน้าค่อยลดน้ำหนัก ปีหน้าค่อยออกกำลังกาย คือไม่ต้องคิดเรื่องลดน้ำหนัก ไม่ต้องคิดเรื่องแบบ ความสวยงามอะไรขนาดนั้น คิดแค่ว่าถ้ามันมีเหตุฉุกเฉินน่ะ ฉันสามารถที่จะ move ร่างกายฉันได้อย่างคล่องแคล่วไหมอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะสำคัญมาก แล้วหลังจากนั้นน่ะ พวกร่างกายที่สวยงาม body ที่สวยงามอะไรเงี้ย มันจะมาเองนะคะ เอาแค่แบบว่า เฮ้ย ให้เราแบบสามารถขยับร่างกายได้อย่าง freely อะไรเงี้ย ฉันว่าตรงนั้นคือปัจจัยสำคัญมาก มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราแบบว่าออกกำลังกายทุกวัน ซึ่งออกเนี่ยบางทีแบบ สิบห้า นาทีอะทุกคน <laughs> มันแบบเต็มที่แค่นั้นแหละ นึกออกปะ หรือถ้ามากสุดอย่างวันก่อนเพิ่งออกมาเนี่ยก็ สี่สิบห้า นาทีอย่างเงี้ย เออ คือแล้วแต่วันเลย ฉันไม่ได้ออกอย่างนั้นทุกวันนะ เออ ถ้าวันไหนขี้เกียจก็แบบ อ่ะ สิบ นาที สิบห้า นาทีละกัน ยี่สิบ นาทีละกัน อะไรอย่างเงี้ย มีเวลาหน่อยก็ สามสิบ นาทีละกัน วันนี้ฟีลมาอย่างเงี้ย วันนี้ต้องสระผมอะไรอย่างเงี้ย สามสิบ นาทีละกัน เหงื่อออกไม่เป็นไร เดี๋ยวสระผมแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่วันไหนที่แบบเพิ่งสระผมมาก็ เอาวันนี้ยืดโยคะเบาๆละกันสัก สิบห้า นาทีอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหม คือมันคือการแบบทำให้ร่างกายเราอะมันพร้อมสำหรับอะไรก็ตามที่มันจะเกิดขึ้นที่เราไม่รู้อะ นึกออกปะ เออ ฉันว่าเนี่ยแหละมันคือการเตรียมความพร้อมเนาะ ก็อยากที่จะลองแชร์ คือฉันอะ ฉันพยายาม convince พ่อฉันมากว่า ยูไม่ต้องออกเยอะ ยูไม่ต้องออกแบบว่า โอ้ เหนื่อยจังเลย วันนี้หอบแฮก วันนี้แบบเหงื่อออกเยอะมาก คือไม่ต้องเหงื่อออกเยอะอะไรขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่แบบว่าให้แบบเหมือนร่างกายมันได้ขยับ บางทีเรานั่งทั้งวัน บางทีเรายืนทั้งวัน บางทีเรานอนทั้งวันอย่างเงี้ย นึกออกปะ ซึ่งพ่อฉันส่วนใหญ่คืออะไร นอนทั้งวันจ้ะ นอนทั้งวันแล้วก็ไม่ได้แบบว่าขยับร่างกายไปไหนนึกออกปะ มันก็ฟรีซสิ แบบกล้ามเนื้อเอ็นเอินมันก็แบบนึกออกไหม มันขยับไม่ได้อะ เพราะฉะนั้นยูก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็แบบว่ายืดเหยียดอะไรอย่างเงี้ย ให้เอ็นให้กล้ามเนื้อมันคลายอะ เออ เอาแบบนั้นดีกว่า แล้วเดี๋ยวพวกน้ำหนักพวกอะไรอย่างเงี้ย มันจะลดเองเพราะเราทำทุกวันใช่ปะ นั่นแหละ ก็เลยอยากที่จะมาแชร์นะคะ ก็วันนี้มาแบบแนวตั้งนะ เพราะขี้เกียจแนวนอน แล้วก็คิดว่าคง edit แป๊บเดียว <laughs> จริงๆมีถ่ายเฮิร์ตเก็บไว้นะ แต่ว่านั่นแหละเรื่อง edit อะ คือฉันใช้ของหัวเว่ยใช่ไหม ไอ้ตัวแท็บเล็ตอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันคือ คือมันใช้ดี เสียงดี ภาพดี ถ้าเอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอฉันจะซื้อแอปอะ ไอ้ตัวเหมยตูอะ มัน มันไม่ได้อะ เออ มันแบบเหมือนกับมันต้องซื้อเวอร์ชั่นจีน แล้วเวอร์ชั่นจีนฉันก็จ่ายเงินใช้เต็มไม่ได้ พอฉันจ่ายเงินได้ มันก็แบบเหมือน เออ มันมีปัญหาเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ <sighs> เหนื่อยมาก <laughs> เออ มันก็เลยแบบ <sighs> อย่างเงี้ย พอจะมาตัดในมือถือ มือถือก็เมมเต็ม อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบมีความเป็นอุปสงค์อุปสรรคอะไร นี่ขนาดแบบว่าก่อนซื้อตัวแท็บเล็ตก็คือทำการบ้านมาแล้ว แต่ว่านั่นแหละ <sighs> คือของหัวเว่ยอะดีมากเลยนะ แต่แค่แบบเออมันติดเรื่องแบบองแอปเรื่องอะไรอย่างเงี้ยที่โดนปิดกั้นโดนอะไรอะ แอบเซ็งเหมือนกัน แต่ณวันที่ฉันซื้ออะ ก็คือ range ราคาที่ฉันแบบ afford ได้มันก็อยู่ในแบบช่วง ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ อันที่ฉันซื้อมาฉันก็คิดว่าเออมันคือไซส์ที่เราอยากได้แล้วก็อยู่ในช่วงราคานี้พอดีอะไรอย่างเงี้ย แต่เผอิญนี่ก็ว่านี่ก็เช็คแบบ เรียบร้อยเต็มที่อะไรแล้วนะ แต่ว่าก็ยังแบบนั่นแหละ ก็ยังมีปัญหา ซึ่งหัวเว่ยอ่ะเขาก็มีแอปตัดต่อของเขานะ แต่ว่ายังไง แต่ว่ายังไง ก็คือ ฉันเคยตัดครั้งหนึ่ง แล้วใกล้เสร็จแล้ว แล้วสุดท้ายเหมือนมันเด้งออกหรือมันอะไรสักอย่าง มันไม่เซฟอะไรให้เลยเว้ย ฉันแบบ โมโหมากอะ โมโหแบบ โอ้ my god โมโหมาก ก็เลยแบบเออยังไงก็ต้องใช้เหมยตูอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็คือใช้ตัว วี ไอ พี ได้ แต่ไม่สามารถเซฟอะไรก็ตามที่เกิน ห้า นาทีได้นึกออกปะมันก็แบบว่า part นึงมันก็ดีนะ เพราะมันทำให้คลิปเราอ่ะมันกระชับมากขึ้น แต่อีก part นึงก็แอบเซ็งตรงที่แบบว่า ต้องไปทำต่อ เออ เหมือนแอปเดียวไม่จบอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็ต้องแบบ <sighs> anyways วันนี้ก็มาเมามอยประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวฉันจะไปตัดคลิปต่อแหละ ซึ่งเป็นคลิปของพ่อ <laughs> ช่วงนี้หายไปตัดคลิปให้พ่อนะคะ ก็ขอบคุณที่ยังติดตามกันนะคะ ขอบคุณที่ยังรอ แม้ว่าฉันจะไม่รู้ว่ามีใครรอหรือเปล่าอะนะ แต่ก็นั่นแหละ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ